สวยๆไปเช่า ราคาถูกถูกแต่คุณภาพดี บริหารงานโดยเจ๊กบ ลูกกบทอง ไปใช้บริการกันได้นะครับ ขอบคุณชมรมลูกพระพุทธสันด้วยนะครับ เจ้าของรถบอใบไม้ชอชิงเก้าสามเจ็ดสอง ไปขยับรถด้วยนะครับ
ออกแล้วจ้าแม่จ๋า
ใบไม้ชอชิงเก้าสามเจ็ดสองไปที่รถด้วย
ซุ้มเสียงแหบแห้งไปต้องกราบประทานอภัยด้วยนะคะ วิไลเอ๋ย วิไลลักษณ์ ให้คิดหนัก หรือชะไหน เป็นห่วงพี่รัก สิริชัย สุดจะบรรยาย เอื้อนเอ่ย หวังว่าดอกรัก คงจะไม่ลวง เรานี้ แสนห่วง จังเลย
บทบาทการแสดงจาก
เสด็จพี่
อาร์ตพรพิรมวงศ์เทวันสูบทบาทเป็นพระองค์สิริชัยราชา
เสด็จพี่ก็ดึกเหมือนหม่อมฉันแล้วไหมคะ
วิไลลักษณ์
สับเปลี่ยนกับประสิทธิ์วงศ์เทวันครับ
ดึกพอกันเลยเนาะ
ดึก
มาเร็ว
สองคนเราในสุดท้ายของคณะแล้ว
<laughs> นี่เขายังรอดูอยู่ไม่เป็นไร
ฮะ
ยังรออยู่
โอ้ยไม่มีคนก็ไม่เป็นไรพ่อคุณสันเขาก็ดูเรา
<laughs> แม่
อีหนูไปทางไหนเนี่ย
ทางนี้เพคะเสด็จพี่
ทางนี้เหรอเพคะ
ฮะ
ทางนี้เพคะ
ด้านบนด้านบน
ทางนี้และทางซ้ายหรือทางขวา
แหม
โอ้โห
เสด็จพี่เนี่ย
เอ๊ะแล้ว เจ้าดอกรักพร้อมด้วยพระสหาย
โอ้ขอบคุณนะคะมากันไกลเชียว
ไปนำรัตนนาคาวันนี้ครบกำหนดแล้วนะน้องหญิง
ครบกำหนดแล้วเพคะก็คงจะมาวันนี้แหละ
ช่วงเวลาเดียวกับ
แล้วพี่จะมีโอกาสหายไหมเนี่ย
ดอกรักดอกจิกดอกจอกและพรรคพวก
มันต้องมีสิเพคะ
เร็วไอ้เมิร์ฟเร็ว
เดินทางมาถึง
ไอ้เมิร์ฟเร็ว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 
ขอบคุณพี่คีฟคีฟไม่มาพวงมาลัยมา
เร็ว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  เร็วเร็ว
โอ้โห มันก็เอาคนพิการมาเล่นลิเก
เร็วเร็วเจ็ดวันแล้วนะ
ไปขอทานนะมึงอะไป
สนุกมึงเนาะ
เออแล้วดอกรักไปไหนวะเนี่ยจะครบกำหนดเจ็ดวันอยู่แล้วเนี่ย
นี่
ถวายบังคมด้วยพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
ถอยพรมให้พระองค์ท่าน
เดี๋ยวก่อน
เมิบ
เดี๋ยวให้ไปรับรางวัล
เมิบ
ไปรับรางวัลก่อน
ก่อน
ตาบอดเห็นไหมเราไม่เห็นแล้วคนตาบอดจะไปยังไงเห็น
ดึกออกดึก อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวงนี้ของเสด็จพี่เหรอเพคะ
ของพี่หนู
โอ้โหแบงค์ห้าร้อยทั้งนั้นเลยอ่ะ
โอ้ยเห็นชัดเลยดิ
เร็วๆเลยเร็วๆเลย
องค์หญิงองค์หญิงรับเสด็จพี่มาด้วย
เย็นกริบเลย ขอบคุณพี่สาวจากหนองยาไซนะครับ
ขอบคุณเจ้าของรางวัลทุกๆท่านเลยนะคะ
ขอบคุณมากๆเลย
ไอ้ห่าป่าป่านี้แม่ฉันยังมาไม่ถึงอีกจะเลิกแล้วเนี่ย
จากบ้านไกลบ้านไกลเลยขอบคุณมาก
พิมพ์เบาตาเนี่ยจะได้มองเห็น
บอกคุณให้รางวัลเร็วๆนิดนึงขากูเลือดไม่เดินแล้ว
นั่นแหละที่หูก็ได้เจ๊ เจ๊ดอนพุษา